เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ MIXZEN Channel ตอนนี้ผมมาอยู่ในเกม Dark Souls สาม กับบอส เอ่อ อะไรนะ โยม หน้าประตูบอสของโยมฮะ โว้ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ วิ่งหนีตีนมาไกลเลยฮะ มา แล้วคือที่ผมไม่ได้เอ่อเข้ามา เอ่อ อัพคลิป Dark Souls นาน เพราะว่าผมมัวไปทำ quest ของคนคนหนึ่งอยู่ฮะ เอ่อ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ไอ้ซิกเวิร์ดใช่ในชุดชุดผู้หญิงมาก ชุดโคตรแต๋วเลย <laughs> แต่คือมันเบาฮะ ใส่แล้วมันน้ำหนักมันเบา จะได้กลิ้งได้ง่าย โอเคฮะ ไปตีบอสโยมกันเลยดีกว่า ลืมกด Ember นี่ฮะ เราผมจะได้ cutscene พิเศษ ถ้าทำ quest ของนี้ quest ของ เอ่อ อะไรอะซิกเวิร์ด of the Catarina พี่หัวหอมเรานี่เอง นี่มาอย่างหล่อ
Yhorm,
โยม เพื่อนอะไรเพื่อนเพื่อนเก่า โยมเพื่อนยาก เออ ต้องพูดอย่างนี้
I,
ฉัน
Siegward of the Knights of Catarina,
Sigward of the Catarina
have come to uphold my promise.
ฉันมาทำตามสัญญาที่ให้ไว้
Let the sun shine upon this Lord of Cinder.
ขอให้แสงสว่างจงสอดส่องมายัง Lord of Cinder เย็ดแค่ เฮ้ย ได้เวลาโกยแล้วครับท่านผู้ชม เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกไม่เอานะเฮ้ยซิกเวิร์ดล่อตีนให้หน่อย เออ อย่างนั้นแหละ โอ้โห สุดยอดเลยซิกเวิร์ด ขอไปเก็บของแป๊บ คือการจะ เอ่อ จะสู้โยมได้ต้องเก็บเนี่ยฮะ ดาบ ดาบเล่มนี้มาเพื่อสู้ ไหนอะ เฮ้ย ไม่ใช่นี้ดิ ไหนอะ นี่ไง เนี่ยฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นถือสองมือฮะ แล้วเราก็ ชาร์จ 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 เอ้ย เร็วเร็วเดี๋ยวซิกเวิร์ดเราโดนตีตายก่อน ทำอะไรซิกเวิร์ดโยม ไม่ อ้าว ไม่ถึง ไอ้เหี้ยวืด วืด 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 เร็ว ชาร์จ ชาร์จ ชาร์จไป ชาร์จไป เฮ้ย อย่าไล่ตี ริง นี่ ล้มไปดิ <laughs> ดาบนี้โกงฮะ มันเป็น เอ่อ ดาบเอาไว้จัดการยักษ์โดยเฉพาะฮะ เนี่ย เฮ้ย อุ๊บ โอ้โห อุ้ย อุ้ย ใจเย็นสิเพื่อน ซิกเวิร์ดช่วยกูด้วย โยมมันจะอัดกูเละแล้ว ซิกเวิร์ดมึงอยู่ใส โอ้โหกำพงกำแพงอะไร นี่ มาฮะ มามามาเราต้องแบ่งกันฟันคนละทีสองทีก็ตาย ไม่ได้ยืนอ่ะ ไม่ได้ยืนอ่ะ มา ฮึบ หลบ หลบ เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบไม่ได้ ติดกำแพง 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 ไม่ไม่ไม่อู้หูหูหู ติดเพื่อน ตายเถอะ เอาใหม่ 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 โอ้ ติดเสา เอาละคุณผู้ชม เรากลับมาตีกับโยมต่อ เมื่อกี้หลังจากติดเสาพวกนี้มันเยอะเกินไปอะ เร็วๆซิกเวิร์ดนายเปิดก่อน เอากำ เปิดให้ เปิดให้ ตานายแล้วซิกเวิร์ด โอ้โห ซิกเวิร์ดฟันไม่โดนฮะ ชิปหายแล้ว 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 ซ้ำ ซ้ำสองที ซ้ำสองคน พร้อมกันก็ได้ สามพัน damage เน้นๆไปดิ อุ้ย ทำไมกู ทำไมต้องเป็นกู อุ้ย กินยาแป๊บ เออ ซิเวิร์ดล้อตีนไปเพื่อน กูชาร์จเสร็จแล้วโว้ย อือเต็มหลังดิ นี่ โดนไปดิโยม โดนไปดิ หันหลังไปไหน <laughs> นี่ เมื่อกี้แค้นมาก ไม่น่าเดินติดเสาเลย ให้ตายเถอะพระผ่า เฮ้ย ซิกเวิร์ด help me มันมาทางกูแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วิ่งสิครับ รออะไร ไอ้ ไอ้ยักษ์กับคนใครมันจะไปสู้วะไอ้บ้า เอ้ย เออ นั่นแหละซิกเวิร์ด เดี๋ยวเราปิดฉากให้เอง มี ชนะแล้วเว้ย โอ้ อ้าว นี่ Lord of Cinder เอเลต เป็นไรเพื่อน โอ้โหหอบเลย
It seems I am in your debt once again.
ฉันว่าฉันเป็นหนี้นายอีกครั้งแล้ว
My thanks. I could have not kept my promise without you.
ขอบคุณ อย่างมาก ฉันขอสัญญา
Now, for a final toast.
ว่าฉันจะต้องหาตอบแทน เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันจะให้ของตอบแทน เออ
To your valor, and my old friend Yhorm.
อืม เพื่อนเก่า
Long may the sun shine.
ลอง
<laughs>
May the sunshine ได้เพื่อน มา ลอง May the sunshine ตราบนานเท่าที่แสงอาทิตย์จะส่องได้
Well, I'm going to have myself a little nap.
อ๋อ ตอนนี้ฉันอยาก จะพักสักหน่อย
The only thing to do, really, after a nice toast. You are a true friend.
นายเป็นเพื่อนที่ดี
Best of luck with your duty.
ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย
Well, the only you are a
แปลว่าเขาจะขอพักอยู่ที่นี่นะฮะ โชคดีนะเพื่อน เอาละฮะ คุณผู้ชม เอ่อ ก็จบการตีบอส เอ่อ Lord of Cinder โยมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่มารับชมครับผม เย้